นะคะ ช่างก็ได้บอกเทคนิคนะคะ การขับให้กับช่างตั้มเนาะ คำแรกนะคะ แหกหมานแหกหมาน รับรถเสร็จลงทำงานเลยนะคะ ใส่ยูนิฟอร์มก่อนบอก <laughs> นาก็ยังไม่แห้งเนาะ ผลดีมากนะคะ ปีนี้นะคะ ตั้ม ตั้ม <laughs> แล้วบอกเทคนิคด้วยนะ เวลาเกี่ยว เร็วเนาะ <laughs> ช่างตั้มทำไมเร็ว <laughs> เป็นอยู่บ่เด้ เคยขับแต่แมคโคร รถเกี่ยวเพิ่งขับครั้งแรกนะคะ <laughs> ยังไม่คล่อง ยึกยึกยักยัก <laughs> มือใหม่หัดขับ <laughs> นะคะ ก็จะมีนะคะ ช่างนะคะ คอยบอกเนาะวิธี นี่นะ <laughs> จะเป็นไหมเนาะ <laughs> มือใหม่หัดขับนะคะ คงต้องลองรถก่อนสักระยะนะคะ ถึงจะมีความคล่องกว่านี้ <laughs> ถอยหน้าเดินหน้าเดินหลังอยู่ แต่เครื่องเร็วมากนะคะ เครื่องเร็วมาก <coughs> ยังไม่รู้จังหวะรถเนาะ โอ้ <laughs> ออกตัวแต่ละครั้ง <laughs> ออกตัวแต่ละทีนี่ <laughs> หงาย <laughs> อันนี้เป็นข้าวดอนะคะ ข้าวดอนะคะ ข้าวดอหมายถึงข้าวที่ เกี่ยวก่อนนะคะ มัน เขาสิว่าจั่งไหนวะ ข้าวดอเนาะ มันสิเกี่ยวก่อน มันสิสุกก่อนนะแหม มันจะมีข้าวดอ ข้าวงันน่ะนะ ข้าวงันส่วนใหญ่ก็จะเป็น กข นะคะ ตัวนั้นยังไม่แก่ ยังไม่ได้ถึงเวลาเกี่ยว อันนี้คือข้าวดอนะคะ แต่แถวนี้นะคะ แถวที่เราอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะปลูกข้าวดอกันเยอะนะ เพราะว่าที่นี่น้ำไม่ค่อยดีนะคะ ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ชลประทานอะไรอย่างเงี้ย รอแค่น้ำธรรมชาติน่ะนะคะ รอแค่ฝน น้ำฝนเนาะ ก็เลยมีการปลูกข้าวดอกันเยอะ ซึ่งก็จะเกี่ยวก่อนข้าวงันประมาณเดือนหนึ่งอะนะคะ ก็เราก็จะเกี่ยวข้าวนี้เสร็จแล้ว พอเสร็จนี้แล้ว <coughs> พอถึงฤดูการเกี่ยวข้าว ข้าวงันน่ะนะคะ ข้าว กข ข้าวใหญ่ เขาเรียกข้าวนาปีนะ เราก็จะลงไปที่นู่นแหละ ข้างล่างนู่นแหละค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ช่างตั้มก็หัด มือใหม่หัดขับนะคะ <laughs> บ่เป็นแถว บ่เป็นแนว <laughs> ค่ะ ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ